ไม่เจออะ ไม่เป็นไรได้เยอะแหละ
กิจกรรมแต่หาเซฟก็ไม่เจอไอ้เหี้ยสบาย สบายจุงเบย
เออหาหาเจอนะครับห้ามวิ่งออกจากที่เดิมนะให้อยู่ที่เดิมไปเลย ใครออกจากที่เดิมนะก็ถือว่าฟาวนะ
พี่ออฟพี่ออฟข้างบนมีไหมแบบร้านค้ามีป่ะ ฮะ
อ้าวนนท์นนท์เมื่อกี้พี่ยังอยู่นู่นนี่ข้างบนบนกระสอบทรายอะ แล้วพี่เข้ามาเซิร์ฟนี้พี่เหลือนตายไหมวะ
หาย
เออลองเข้ามาดิพี่
ไอ้เหี้ยเฮฟวี่กู
ไม่ห้ามเข้าเซิร์ฟเดิมนะ
เออแหละเข้ามาเซิร์ฟนี้มีแต่พวกเราเดี๋ยวพวกเราเก็บของให้
ห้ามห้ามเข้าเซิร์ฟเดิม
ไม่ใช่ของมันจะค้างข้างบนดิ ไว้เหอะหาไม่เจอเถอะ
อ๋อโจทันเดอร์ทำไมอยู่บนนั้นล่ะ
อ๋อก็บอกแล้วมาจากอีกเซฟหนึ่งเดี๋ยวไป <laughs> อากันได้โคตร มีคนแก้
พี่ออฟก็แอบแม่งอยู่ที่เดิมนั่นแหละ แอบอยู่ที่เดิมใช่ไหม มันเดทพี่อ่ะ อ๋อ บุญไม่ถึงเนี่ย พวกบุญน้อย มีโค้ไปไหนหมดวะเหี้ย
กายไม่ช้อนกายไม่ช้อน
เปิดรบกวนผู้เล่นในกิจกรรมไงกูจะได้หาเจอคนเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
เฮ้ยอาหารกูแดง
เจอ
เฮ้ยกูติดกูติดไอ้เหี้ยออกไปได้
ไปเหอะหายากชิบหาย
อ้าวเพชรเลย
ไม่
เพชรเฟ่นี่ก็บอยแบนด์
มันอยู่ไหน อยู่ข้างใน safe zone อยู่อยู่ข้างนอกอยู่ข้างในรั้วอ่ะ
เข้าไปในร้านซื้อของอ่ะ แถวปั๊มแดงๆอ่ะจากกล้องอ่ะวิ่งเข้าไป
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ ครับ
ไอ้เหี้ย
เนี่ยแบนเดดอยู่ข้างผมเนี่ยผมยังไม่ได้เก็บเลยนะ
เหนื่อยไหมคุณ
อยู่ในกล่องอีกแล้วอยู่ในกล่องอีกแล้ว เบียร์ครับเบียร์ครับ
กล้องครับกล้อง
โดนคู่ครับ
ไอ้นนท์ไม่เจอครับไอ้นนท์ตาย
กล่องเนี่ย ผมยังไม่ได้เก็บนะ
บ้าไปแล้ว
ไอ้ไอ้
สุดยอด
อุ้ยกูได้ไงอะโดนกล้องดิ
อยู่นี่นะผมนี่นะผม
อย่าตามผมมา อย่าตามไกลมา
ใจกลัว เอ้ยอย่าตามครับ เยอะ ดูดูบนหัว
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวดูต่อเดี๋ยวดูต่อ
เย่ เย่เย่เย่